สบายดี ยามแลงๆ มื้อนี้มาใส่กับดักหนู มาพ้อดอนน้อยๆ ดอนหนึ่ง เมื่อวานนี้เห็นฮอยกินมันอยู่เสียงเนาะ เฮามา มื้อนี้ก็เลยสิมานำเบิ่ง ว่ามันสิหลักส่ำใด ขี้ไต้ ใส่เหยื่อขี้ไต้ของช่างไซล่ากับน้ำหอม น้ำหอมออกมาบ่ล่ะ โอ้ย ลม ลมทะลุแท้ เรียกว่ามันอยู่แถวนี้เด้หนู เพราะว่าข่วยมันอยู่นี่เทก เบิ่งกกหนามแม่นบ่ ใบหักมาเหี่ยว หาก็กัดเมื่อคืนนี้นี่ มาดิ ขาดเอาไปตั้งเห็นดิ
กกน้ำก็กิน
ต้องเจอ ต้องเจอช่างไซล่า ห่วย มัดไปสิละบัดนี้ นี่ไปเลย ของแท้ น้ำหอมช่างไซล่า ฉีด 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 ไป ใช่แล้วหลังแรก แต่ว่ามีฮอยกินใบอันกกงาม กินกกงามนี่เหี่ยวๆ อยู่ แล้วมันมีข่วยอยู่ในนี่นะ แต่ซอกหาฮูมันบ่เห็น ฮกโคตร แต่กองไม้ ค้านซอก เลยใส่ไว้จังซี่เลย ไป มื้ออื่นเฮาจั่งมาลุ้นกัน สิมีโตบ่ <coughs> ได้เวลามายามกับดัก สิมีโตบ่ อากาศเย็นๆ ตอนเช้า ตอนนี้ประมาณ 6 โมงครึ่ง มาเบิ่งหลังนี่เลย จอบๆ ส่องๆ เอ้า กลับ กลับ โอ้ย ลั่นพี่น้อง โอ้ จะเป็นหนูขาว หลังแรกเป็นหนูขาว ว่าอยู่ มันคือมีฮอยหนูน้อยนำเมื่อวานนี่ โอ้ ไปหนทางเดียวจะเป็นหลุมนะ แต้มแรกมาแล้ว เอาปะไว้ก่อน ไปยามหลังอื่น <laughs> จะกลับมาเก็บเอา เฮาบ่กู้ ถ้าเฮาบ่ได้โตใหญ่ เฮาสิกลับ เฮาสิใส่ปะไว้อีก ถ้าเราไม่ได้ตัวใหญ่เราไม่ยอม โอ้ หลังนี้บ่ออก หลังนี้บ่มา ตัวใหญ่อยู่ไสซั่น โอ้ ใส่ไว้ดอนนี่สี่หลัง ใส่หม่องจอดเฮือหลังหนึ่ง หากบ่มีหนูดอกอยู่พู้น มั่นใจได้อยู่นี่นะมีหนูนะ แต่ว่ามันสิถืกบ่ โอ้ย อัตคัด หนทางช่างโหดร้ายเหลือเกิน ใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง แม่นบ่ ว่าใส่ไปนี่วะ บ่ลั่น อันนี้ก็ได้ โอ้ เอ้า หลังสุดท้าย มีโตบ่ มาลุ้นกันเบิ่ง โอ้ เบิ่งแต่หนทาง แต่หนาม ใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง หลังที่เฮารีวิวเมื่อวาน โอ้ย บ่มา มันไปออกทางใดซะหนูนี่ หึ นี่ กลับก็ยังคือเก่า แล้วจ้อย บ่ได้มันซ้ำ หนูใหญ่บ่ออก มีแต่ฮอยมันเที่ยว หลักสมควรแล้วหนูนี่ มันอยู่นี่ดนแล้วเว้ย โอ้ย เหลือหลังสุดท้ายพู้นเด้อ ตะฝั่งจอดเฮือ จักสิถืกบ่ถืกอันนั้นก็ได้ โอ้ย โอ้ หนทางมันเที่ยวไปพู้น บ่หมาน